สวัสดี วันนี้ ช็อปออนไลน์จาก LAZADA มา จะมาแกะกล่องกันดู เตรียมอุปกรณ์จะไปเดินป่า เริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนเลย กระเป๋า เห็นไหมอ่ะ เป็นกระเป๋าเดินทาง ไซส์ 45 ลิตร ที่สั่งมา ราคาประมาณ 200 กว่าบาทเอง แต่สภาพกระเป๋าคือดีมากเลยนะ จะมาลองดูว่ามันโอเคไหม แล้วเดี๋ยวจะมาลองเทสว่า มันกันน้ำกันฝนหรือเปล่า <laughs> โอ้ยเป็นคลิปแรกตื่นเต้นจังเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนลองอัด ของที่สั่งจาก LAZADA มาก่อนละกัน เฮ้ย สภาพกระเป๋ามันดีอยู่นะ ไหนดูซิ ตะคงตะเข็บได้อยู่ ซิปแบบปื๊ดปื๊ดมาก อะไรเงี้ย <laughs> ข้างในบางไปนิดนึง แต่ว่าถือว่าโอเคนะ ไม่ได้กะโหลกกะลาอะไรขนาดนั้น นี่ แบบ เฮ้ย safety กระเป๋าดี เพราะว่า เราจะเอาไปเดินทาง ก็จะต้องแบบ เบา และกว้างขวางนิดนึง มี ช่วงเนี้ยแจนคิดว่าแจนจะเอามาใส่พวกถุงนอน เอามาคาดถุงนอนไว้ เราจะได้ไม่ต้องถือถุงนอนหนักใช่ปะล่ะ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อรีวิวกระเป๋า จะลองสะพายให้ดู เฮ้ย คือเขาไม่ได้ใส่สายกระเป๋ามาให้ เราจะต้องใส่กระเป๋าอีก มีสายคาดเอวด้วยให้ดู <laughs> เฮ้อของใหม่เว้ย เนี่ยมีสายคาดเอวด้วยนะ ดู สายคาดเอวอ่ะมันดีอย่างหนึ่งเว้ย เวลาที่กระเป๋าเราหนักใช่ปะ มันจะช่วยพยุงแบบไม่ให้หลังเราอะงอไปอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่ารับน้ำหนักที่ช่วงสะโพกเราด้วย มันดี เฮ้ย ถือว่าราคา200กว่าบาทมันคุ้มนะ มันไม่แพงเลยแหละ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่กระเป๋าไซส์60 ลิตรอะที่มันจะมีไอ แกนดัดหลังด้วยอะ ถ้าแบบนั้นอะมันก็จะดีมากเลย ด้านบน เหมือนจะเอาไว้ใส่ของได้ด้วย เอาไว้ห้อยอะไรสักอย่างหนึ่ง รวมๆแล้วถือว่าโอเค ไปไหนมาไหนได้ แต่ถ้าจะไปแบบ แคมป์ สักประมาณ 5-6 วันอย่างเงี้ย เลือกไซส์กระเป๋า 60 ลิตรดีกว่า work เอ๊ะต่อมา อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ จำราคาไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยว จะลองแกะดู ส่วนใหญ่ที่สั่งมารอบเนี่ย มันจะเป็น ของที่จะเอาไปเที่ยวเท่านั้นแหละ <laughs> อย่าไปบอกแม่นะ เดี๋ยวแม่ด่า อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือครีมทามือ เดี๋ยวค่อยมารีวิว แกะอันนี้ก่อน มันจะมี เจนจะสั่งกระเป๋า แล้วก็ที่หุ้มกระเป๋า ไอตัวเนี้ยเจนคิดว่าน่าจะเป็นที่หุ้มกระเป๋ามัน ไอหุ้มกระเป๋าอ่ะเขาเคลมว่า โดนฝนก็ไม่รั่วใส่กระเป๋า นี่มีความแบบว่าสีแดงสีส้มจ้ะ ไม่ได้หรอก อะไรสีแดงแลไว้ก่อน เฮ้ย มันก็แบบ ก็น่าจะกันน้ำนะ ลองเอาน้ำมาเทๆดิ <laughs> เออ น้ำไม่รั่วไม่ซึมจ้ะ เห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหม กลิ้ง กิ้งเป็นใบบัวเลยจ้ะ <laughs> ดูดิ ดูดิ นี่เวลาเอามาใส่ใช่ปะ ก็จะ แต่ของในกระเป๋ามันก็จะตุงๆนะ มันถึงจะแบบว่าทรงมันออกจะสวยๆ นี่เป็นไง เฮ้ยภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ บอกเลย <laughs> อัดคลิปนี้เพราะว่าอยากรีวิวกระเป๋า โคตรเหนือของใหม่อ่ะ คือ ดู ทุกอย่างมันสั้นหมดเลยวะหรือตัวฉันเตี้ยวะ ปรับก่อนมันจะได้ดูแบบว่า เนี่ยเวลากระเป๋ามันใหญ่ๆใช่ปะมันก็จะ ไม่ล้างอ่ะมันก็จะประมาณนี้ว้าว คือมันดี เอ้ยดูให้ดูให้ดูถอยหลังถอยหลัง น่ารักมากเลยทุกคน จะบอกว่า ชอบมาก เอ ตะกี้ตั้งแกะ ครีมทามือครีมทามือได้มาจาก LAZADA หลอดละ9 บาท โคตรถูกเลย ถูกและดีมันมีในโลกปะวะ ก็ไม่รู้ก็เลยซื้อมา เพราะว่า อันนี้กลิ่น tree เห็นไหมอ่ะมันโฟกัสไหมอ่ะ กลิ่นที แล้วก็อีกอันนึงเป็น ฟรีไซน์ฟรีไซน์คืออะไรก็ไม่รู้ จะลองดมดูแล้วกันนะ เฮ้ยเขาซีลมาให้ด้วย เห็นไหม <laughs> ใช้กล้องโทรศัพท์อัดมันก็จะแบบ เฮ้ยหอม เธอ อยากจะบอกว่าซึมเร็วมาก เขียนอะไรที่มือไว้ก็ อย่าไปอ่านละกัน เฮ้ยมันดี หอมอ่อนๆหอมหอมสะอาดฉันชอบกลิ่นนี้มากเลย ถึงจะเป็นคนสกปรกนะแต่ก็ชอบกลิ่นหอมหอมสะอาดสะอาด รู้สึกดี โอ้เหมาะ เอาไว้ใช้เวลาทาตอนนอนเพราะว่ามันหอมสะอาดมาก9 บาทแนะนำให้ไปซื้อ กลิ่น tree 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 เฮ้ยกลิ่นนี้ก็ดีอ่ะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะสั่งมาสัก ทั้งเซตอ่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู หอม หอมดิ หอมแบบชาๆ หอมสะอาดสะอาด ชอบอะไรที่มันหอมสะอาดสะอาดมากเลยนะ มันดีมาก หอมดี อันสุดท้ายท่าดา อันนี้เป็น CA ลดราคา ได้มาใน มันเป็น3อย่างอ่ะ มันมี ที่มันเป็น CA ขวดที่ มันฮิตฮิตอ่ะ ที่ฝามันเป็นสีเงินอ่ะ แล้วก็เป็นครีมกันแดด แล้วก็เป็นมาร์กมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เทคนิคในการแกะก็คือจะไม่แกะหัว แกะตรงตูดมัน แกะหัวอะไรนะ คือความแกะแข็งมาก ของที่ได้มา อันเนี้ยเซตนี้ตก 400 กว่าบาท นี่แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ เพราะว่าอีหลอดเนี่ยหลอดเดียวอ่ะ มันก็ตกราคาอยู่ประมาณที่ช็อปอ่ะเนี่ย ข้างๆมันเขียนไว้ 420 แต่แจนซื้อทั้งเซตได้ 400 กว่าบาท นี่ทั้งหมดนี้คือ ของที่สั่งมาจาก LAZADA